สวัสดีค่ะวันนี้วันเล่นเกมอูฐ นี่เกมอูฐ เล่นเกม
สวัสดีค่ะวันนี้ใจใจจะมาชวนเล่นเกมอูฐวันนี้เป็นอูฐสุดเกรียนเลยนะ
อูฐสุดเกรียน
ตัวใหญ่กว่าแพะหน่อย
เลียคน เลียรถ
จะทำอะไรเนี่ยจะทำอะไร สูงไปหรือเปล่า
แต่ดี
อืม
ได้ดีดู
อืม
พวกนั้นไป
อืมมีพลังด้วยนะ
นี่ พลังล้ำลาย เออ สะดุดอะไรเนี่ย เฮ้กินเห็ด
อ้าวจะไปไหนอ่ะ
หูดกินเห็ด
เอา
<laughs> หูดกินเห็ด กินเข้าไปละ กินเห็ดจ้ะ
เดินไปข้างหน้าดิ ดูที่มีอะไรข้างหน้า
<laughs> เฮียตรงนี้ใหญ่ ตรงนี้ใหญ่ใช่ไหม
อืม
กินเห็ด เฮลพูดกินแต่ทีดูคนลำลายดู
อืม อืม
ล้ำลาย
อ้าว
ยัง
แล้วนี่เป็นอะไรอ่ะ
นอนแล้วเหรอ
เป็นอะไร เป็นอะไร
ค้าง ที่กดค้าง
อ้าว ชีวิตบั๊ก ดูสิเป็นอย่างนี้เอ้ย ว้าย
คืออะไรอ่ะ
ให้บินเหรอ บอกบินอะไรนั่นลุกยังไม่ได้เลย
ดู เขาเขียวไปบอกว่าอะไร
อ่ะเดี๋ยวเริ่มใหม่ดีกว่า
โอเค
อันนี้ติด
ทำไมครับ
ที่ไถนาแล้วไง
มาเริ่มใหม่กันเลย
สวัสดีค่ะเขาวันนี้มันเล่นลูกกินลูกต้นไม้อ่ะอันนี้เราเคยเล่นไปแล้ว นะเวอร์ชันนี้
นี่เวอร์ชันนี้ด้วยอันนี้เราก็เลยมาเปลี่ยนเป็นอูฐนะ
เราเคยเล่นไปแล้ว แต่มันแปลกๆอ่ะโฆษณาปิด มันมีอะไรแปลกๆนี่แพ้ใหม่
อือหือแพ้กลัวโดนควันพิษเหรอ
ไม่ใช่เขาแค่ใส่เสื้อนี่อันนี้เวอร์ชัน
ไปเรากลับไปที่อูฐวันนี้เราจะเมนหลักเราคืออูฐเลยนะ
มันมีก้างด้วยอ่ะ เนี่ยตัวเนี้ยมีก้าง
เดี๋ยวนี้คือเขาพัฒนาแบบนี้เยอะมาก
อันนี้
แต่เราวันนี้เรามาน้องอูฐเลยพาน้องอูฐไปเกลียนชาวบ้านชาวช่องไปทั่ว เกมนี้ไม่มีอะไรอย่าหาสาระอะไรกับเกมนี้มันคือการเกรียนไปวันๆ
ลม
อืม
ทดแทนกับตัวจริงเราเกรียนไม่ได้นะ ไปไหนวิ่งไปไหนครัชนี่
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ โอ้ระเบิดเลย
<laughs>
อ้าวล้ม
อืม
เออล้มอีก
ขาแข้งไม่แข็งแรงนะเรานี่
แข็งแรง
แข็งแรงเลยล้มป้อขนาดนี้
นี่แน่ชนคน
ชนคนด้วย
แพ้ อยากเล่นสไลเดอร์จังเลย ไม่ใช่พูดเดี๋ยวเล่นสไลเดอร์จังเลย
<laughs> มันแพ้จนเคย
มันเข้าไม่ได้มันตัวใหญ่เกินอ่ะ หูตัวใหญ่ หูตัวใหญ่กัน ขึ้น
มันเล่นได้เหรอ
เล่นได้นี่
ยูฮ
สไลเดอู ร์
ฮูฮู
โอ้
เอ้าไม่มีน้ำเหรอ
และ นี่นะ
<laughs>
สระว่ายน้ำบ้านเลยไม่มีน้ำ
เออ หนังหนึ่งเปิดหมดแล้วเนี่ย
เขาน่าจะสร้างไม่เสร็จ
<laughs>
ใคร
ไปเล่นที่อื่น
นี่คืออะไร
เฮ้ย
อืม อืม
เอ้า ไม่ต้องมาสงสาร
เอ้า
อืม
เติมแน่
เอ้ย
อืม
อันนี้เพิ่มไฟได้หรือเปล่า
เติมพ้นไม่ได้ ผมจะ เอา เมื่อจะเมื่อกี้จะใจเลื่อนไปสุดเกียนอ่ะอันนั้นแล้วมันจะมีคนนอนอยู่อ่ะ
อืม
ก็นอน
เออเอาไปข้างนอกดูดิมีอะไร
รถไม่เอ้ย เอานี้ออก
อืม ออกทำไม อืม
เนอะ ยกไปทำไม นั่นเห็นไหมมันเกรียนจริง
เกียน
สร้างปัญหาก่อความเดือดร้อนไปทั่วเมือง
นี่แน่ชนคน
อืม
เฮ้อ
เห็นต้องจับนะวอนเทดมาก ชนหมดไม่สนลูกใคร หาที่กวัดไกว่นัง หาเรื่องคนไปทั่ว อ่ะ
คนข้ามอะไรอ่ะ
วิ่งมาก็เป็นลม
<laughs> เขาล้มเองอ่ะ
คนข้ามรถล้มอ่ะ วะเนี่ย
อันนี้
แกล้งตายหรือเปล่าหรือว่าเจอหมี ยังมีเต้นด้วยมีเต้น
เออเขาเปิดปาร์ตี้อยู่
เต้นอ่ะเต้นอ่ะเต้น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 ไหนเต้นไหน
โอ้ นี่ไงนี่ไงความเกรียน
ไปหาคนแต่งงานกัน
คนแต่งงานอะไรอีก
แนวคนแต่งงาน
ไหน
เนี่ยนะ
อ๋อเขาขอแต่งงานยังไม่ได้แต่ง
ขอแต่งงานเหรอฮะ
เอ้า เออ มันเกเรจริงๆเรื่องจริงทำอย่างนี้ไม่ได้นะเด็กๆเล่นได้แค่ในเกมนะจ๊ะ
ไปแต่งงานกันต่อ เป็นกินได้ไปแกแต่
ไปแต่งงานกัน โว้ บ้านเมืองวุ่นวายนะเนี่ย
ไม่ต้องแต่งงานหรอกนี่เลีย
เออ
จะพาเขาไปไหน
พาเจ้าบ่าวไปไหน
เอาไปนี่นี่หมุนหมุนแรงแรง
<laughs> บ้า
อย่า
นี่แน่ มันโดนแล้วนี่
โอ้ เออ
นี่ฮะ
โอ้ย
ปั่นเต็มคาราเมลว่าอูดปั่น
อุดปั่น อุดโดนปั่น
อูดโดนปั่น
วิ่งหนี
พอได้แล้ว
อืม ไม่แกล้งเขาอ่ะ
โอ้ยล้มล้ม
โอ้
สะดุดก้อนหิน
ขาแข้งก็ไม่แข็งแรงนะ
เนี่ยอันอะไรแหลมๆที่เอาไว้ คนร้ายมาตามคนตาได้คนร้ายตะโดดแล้วทิ่มตุด
อืม
อ๋อ ก็สะดุดแล้วกัน ทำไมดูแล้วมันหมุนหมุนไว
อืม
อืมล้นแล้ว
หมุนไวจังอันนี้เต้นกันอีกแล้ว
นี่แน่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 
เมืองนี้คนชอบเต้นนะเนี่ย เต้นกลางทุ่งกลางป่าได้ยังไง กระโดดสูงซะด้วย แล้วเดี๋ยวก็ล้มอ่ะ ถ้าวิ่งนะเด็กๆวิ่งแล้วจะล้มอย่างนี้รู้ไหม
เล่นอะไรอยู่อะ
เล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อยนี่นี่นี่
โอ้
ไม่ให้เล่น
โอ
ไม่ให้เล่น
้
อันนี้ไม่ใช่แพ้ธรรมดา
ไม่ธรรมดาใช่ไหม
นี่แน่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 วันเกิดใคร วันเกิดใครฮะ กับข้าวเหรอกับข้าว เดี๋ยว พู นี่แน่เอา
ทำไมบินได้เหรอ
บินไม่ได้มันไม่มีปีก
อืม อ้าว
ไม่ตาเด่นเลยอ่ะ
โอ้ล้มอีก ล้มเก่ง
เฮ้ยอันนี้เพื่อนรับเปล่าเนี่ย
อืม
นี่ไหนพี่ใช่เพื่อนฉันนี่แน่นี่แน่
มันคืออะไรอ่ะ
นี่แน่นี่แน่
อืม
เฮ้
เฮ้ยเข้าไปอุโมงค์ดิ
บุกมอง โถดู โอ้โห
โอ้ โห
ทำไมวิ่งวิ่งมันไม่ไวจังเนี่ย
อืม
ห่างมันตะดึกตะดิก
อืม
อันนี้ไม่ใช่ห่างตะดุกตะดิกนะมันเป็น ตด ดีจ่าโดนไล่ <laughs> ไปไกลเลยอ่ะ
อืม
อันนี้เดินไม่ได้มันเดินช้า
นี่นะช้าวิ่งข้ามเขา
ใช่
นี่ก็คงจะเกรียนอีกนานแหละอันนี้มีใครเล่นกับใจใจมั่งไหมนะ
จะมันจะมีตาทาที่มันตะโดดด้วย
เออไหนใครเล่นลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะเล่นเป็นเพื่อนใจใจนะ
เนี่ยเห็นแล้วตาทาดู พอ ดูนี่ดูพอใจเท่าไปเนี่ย
อืม
ตาจะโดดขึ้นไปตาทา
อืม <laughs> แค่นี้ก็สนุก
ตุ้มมือ
อืม
ตาตรง
หรือว่าใครจะแนะนำว่า
ตุ้
มี
อืม
ม
เกมไหนที่เล่นแล้วสนุกสนานนี่คอมเมนต์ได้นะเผื่อเจจะให้แนะนำให้ใจใจไปเล่นบ้างนะคะ
เฮ้ยแต่งงานกันอีกเหรอแต่งงานกันอีกเหรอฮะ
ไว้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายนี่แน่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 
โชว์โชว์บ๊ายบาย
บ๊ายบาย